ก่อนจะเริ่มคลิปกัน แอดขออภัยด้วยนะครับสำหรับเสียงในการอ่านที่อาจจะมีกระตุกมาก เนื่องจากช่วงนี้แอดไม่สบายทำให้การออกเสียงรู้สึกว่ามันจะติดขัด และขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ทางเราจะพาไปเปิดแฟ้มของไคจูแมลงยักษ์ที่มีรูปร่างที่แปลกตา เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญในภาพยนตร์และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านใดพร้อมแล้ว ก็เชิญเข้ามา กับ Megalon Megalon หรือเมกาโลเป็นไคจูที่ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์โทโฮก็อดซิลล่าปี 1973 เรื่อง Godzilla vs Megalon Megalon ตัวของมันนั้นจะได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์น้อยมาก แต่ยังคงเป็นไคจูที่ได้รับความนิยม ถึงกระนั้นก็ปรากฏตัวในวิดีโอเกมก็อดซิลล่านับไม่ถ้วน แรงบันดาลใจสำหรับเมกาลอนมาจากเกบาระไคจูมอคิเกตสำหรับใครที่สงสัยว่ามอคิเกตคืออะไร มันคือแมลงกระชอน มีขนาดและรูปลักษณะแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่มีขนาดปานกลาง พวกมันถูกดัดแปลงให้เข้ากับชีวิตใต้ดินและมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก และปกคลุมไปด้วยขนที่ละเอียดและหนาแน่น เจ้าไคจูมอคิเกตเกือบจะได้เป็นตัวร้ายใน All Monster Attack ในระหว่างการผลิตเกบาระได้รับการแก้ไขใหม่ ให้เป็นคางคกกลายพันธุ์และเปลี่ยนชื่อเป็นกาบาระ แนวคิดดั้งเดิมของเกบาระได้ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง หลังจากทางโทโฮกำลังตัดสินใจสำหรับแนวทางภาพยนตร์เรื่องนี้ ในระหว่างการผลิตภาพยนตร์ก็อดซิลล่าเรื่องที่ 13 ด้วยการออกแบบใหม่และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเมกาลอน โดยชื่อนี้จะถูกใช้ในภาพยนตร์ที่ยังไม่ได้สร้างในปี 1972 เรื่อง Godzilla vs The Space Monster Earth Defense Directive โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆจะกล่าวถึงเมกาลอนได้เข้าต่อสู้เคียงข้างกับไก่แกนและคิงกิโดล่าภายใต้คำสั่งของมิโกะมนุษย์ต่างดาวที่ชั่วร้ายเพื่อต่อสู้กับก็อดซิลล่าแองกิลัสและมาจินทูออลรูปปั้นที่มีชีวิต เมกาลอนถูกอธิบายว่ามันนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและยังปล่อยควันแก๊สออกจากร่างกายได้ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่ามันมีดวงตาที่ปลายหนวด การออกแบบของเมกาลอนและเจ็ตจากัวมาจากนักวาดภาพประกอบคุณอากิฮิโกะอิกุจิ แต่อิกุจิปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในเรื่อง Godzilla vs Megalon ทำให้ตัวตนที่แท้จริงของนักออกแบบไคจูยังไม่ได้รับการยืนยัน การออกแบบของเมกาลอนได้รับแรงบันดาลใจจากแมลงหลายชนิด ตามที่ผู้กำกับเทคนิคพิเศษคุณเทรุโยชินากาโนะ ใบหน้าของมันมีพื้นฐานมาจากด้วงแรดญี่ปุ่น หรือคาบุโตะมุชิ ลำตัวมาจากตั๊กจั่นและการเคลื่อนไหวคล้ายกับตั๊กแตนแม้ว่าตัวมันจะยืนตัวตรงก็ตาม เดิมทีนากาโนะต้องการให้ไคจูมีพื้นฐานมาจากแมลงปอและเต่าทอง จึงได้รับการพิจารณาในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ในที่สุดทางทีมงานก็ตกลงเอาด้วงแรดญี่ปุ่น อาจจะมาจากความนิยมในหมู่เด็กๆในเวลานั้น คอนเซปต์อาร์ตในช่วงแรกของเมกาลอน ซึ่งท้ายที่สุดถือว่าแปลกและไม่ค่อยดี โดยเป็นไคจูที่มีเขาที่มีรูปทรงที่แตกต่างออกไป และมีโทนสีเป็นสีแดงและสีส้มที่ดูสว่างมาก ชุดของเมกาลอนเป็นความร่วมมือระหว่างผู้สร้างโมเดล คุณโนบุยุกิ ยาซึมารุ และคุณโทโมกิ โคบายาชิ ที่เพิ่งได้รับการว่าจ้าง ซึ่งตัวเขานั้นจะรับผิดชอบด้านแขนที่เป็นสว่านของเมกาลอน ในส่วนชุดสูทสวมใส่โดยคุณฮิเดโตะ ดาเตะ เขาของชุดสร้างมาจากเรซิน ดวงตาเป็นอะคริลิก นอกจากนี้โครงด้านหลังของชุดยังทำมาจากยูริเทนแข็ง ซึ่งใช้สลับคามาคิรัสเมื่อหลายปีก่อน และทำการต่อยอดมาใช้กับโรแดนใน Godzilla vs Mecha Godzilla 2 หนวดของเมกาลอนดูคล้ายกับของพวกกาลากาส ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่องโซนไฟเตอร์เมื่อปี 1973 ซึ่งออกอากาศตอนแรกเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ของ Godzilla vs Megalon และนี่เป็นเพราะคุณโนบุยุกิ ยาซึมารุจัดการสร้างแบบจำลองของตัวละครทั้งสอง และใช้เทคนิคที่คล้ายคลึงกันในแต่ละตัวละคร ชุดของเมกาลอนเป็นชุดที่หนักที่สุดของโทโฮในช่วงเวลานั้น และด้วยเหตุนี้เอง ฉากที่ไคจูกระโดดหลายครั้งในอากาศ จึงเป็นเรื่องยากสำหรับทีมงานเอฟเฟกต์พิเศษ โดยมีรายงานระบุว่าคุณเทรุโยชิรู้สึกหงุดหงิดมากในระหว่างการถ่ายทำ ทำให้ฉากถูกตัดเกือบหมด ท้ายที่สุดการกระโดดถูกจำลองโดยทีมงานจำนวนหนึ่งที่ยืนอยู่ในคานสตูดิโอทำให้ยกชุดและนักแสดงขึ้นลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายทางผู้ช่วยผู้กำกับคนหนึ่ง จึงใช้วิธีการเป่านกหวีดเพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าควรจะกระโดดเมื่อใด นอกจากชุดสูทแล้วเมกาลอนยังมีโมเดล1ชาคุที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับฉากการบินอีกด้วย แม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ดิน เมกาลอนก็มีสีสันอย่างที่เห็นโดยมีกรงเล็บเป็นสีเงินและสีเทาเข้ากับกระดอง และปีกมีสีส้มและสีดำ แขนขาหน้าของเมกาลอนถูกแทนที่ด้วยสว่าน2อัน บางครั้งเมกาลอนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไคจูที่ฉลาดน้อยที่สุด สังเกตได้จากการที่มันถูกควบคุมได้ง่าย ตัวอย่างเช่น เมกาลอนติดตามเจ็ตจากัวเพียงเพราะอยากรู้อยากเห็น และมันก็เจ้าอารมณ์มากเช่นกัน อย่างตอนที่มันมองไม่เห็นเจ็ตจากัว มันก็มีอาการตกใจ และเริ่มกระโดดและฟาดฟันไปมา การต่อสู้ของมันเหมือนจะยังขาดในแง่ของกลยุทธ์ เนื่องจากยังไม่เคยใช้ลำแสงสายฟ้ากับก็อดซิลล่าหรือเจ็ตจากัวเลยแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามันจะสนุกกับการพุ่งเข้าโจมตีศัตรูทั้งสอง แม้ว่าจะขาดทักษะในการต่อสู้ตามลำพัง แต่เมกาลอนก็แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาด เมื่อทำงานกันเป็นทีมกับไคจูตัวอื่น เช่นเดียวกับไกแกนที่อยู่เคียงข้างมัน ทำให้สามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าและเจ็ตจากัวได้ในระดับหนึ่ง จนกระทั่งไกแกนถูกไล่ออกไป มีความเป็นไปได้สูงว่า หากปราศจากความช่วยเหลือจากไกแกน ตัวของมันคงถูกจัดการได้ง่าย เมกาลอนเป็นแมลงขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินลึกในอาณาจักรซีโทเปีย มันยังถูกมองว่าเป็นดั่งเทพเจ้าของชาวเมือง และถูกเรียกออกมาเพื่อให้ปกป้องบ้านของพวกเขาจากภัยคุกคาม ต้นกำเนิดของเมกาลอนยังคงมีให้เห็นในหนังสั้นเรื่อง Godzilla vs Megalon ในปี 2023 แม้ว่าสถานะของมันในเรื่องนี้จะยังไม่ชัดเจน มันถูกห่อหุ้มด้วยหิน โดยตัวของมันจะโผล่ออกมาหลังจากที่ได้รับพลังงานของไกกันเล็กซ์ ยุคโชวะ Godzilla vs Megalon หลังจากที่อาณาจักรซีโทเปียได้รับความเสียหายจากการทดสอบนิวเคลียร์ ชาวซีโทเปียได้เรียกร้องให้เมกาลอน เทพผู้พิทักษ์ทำสงครามกับโลกภายนอก คนของซีโทเปียพยายามกำจัดโกโรอิบุกิ ผู้ที่ทำการสร้างหุ่นยนต์ เป้าหมายของพวกมันก็คือการนำเอาหุ่นยนต์มานำทางเมกาลอน หลังจากที่หุ่นยนต์เจ็ตจากัวได้นำทางเมกาลอนให้เข้ามาทำลายประเทศญี่ปุ่น หน่วย JSDF ได้เข้ามาขัดขวางมันไว้ แต่เมกาลอนสามารถทำลายหน่วย JSDF ที่อยู่บริเวณนั้นได้ โชคดีที่โกโรสามารถปลดปล่อยเจ็ตจากัวออกมาจากการควบคุมของซีโทเปียได้ และบอกให้มันเดินทางไปที่มอนสเตอร์ไอแลนด์และขอความช่วยเหลือจากก็อดซิลล่าจากนั้นชาวซีโทเปียได้ติดต่อ M Space Hunter Nebula และขอให้ไกแกนมาช่วยเหลือเมกาลอน จนกระทั่งเจ็ตจากัวกลับมาญี่ปุ่น และเข้าเผชิญหน้ากับเมกาลอน ทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันจนกระทั่งไกแกนปรากฏตัว และได้เข้าโจมตีเจ็ตจากัว ก่อนที่มันจะถูกทำลาย ก็อดซิลล่าได้มาถึงและเข้าช่วยเหลือทันทีทำให้สามารถต่อกรกับเมกาลอนและไกแกนได้ จนทำให้ไกแกนหนีกลับไปยังอวกาศ ก็อดซิลล่าและเจ็ตจากัวสามารถจัดการกับเมกาลอน จนมันได้หนีกลับลงไป ยุคเฮเซ ตัวของมันจะปรากฏตัวใน Godzilla Island ในส่วนยุคเรวะ จะปรากฏตัวอีกครั้งในก็อดซิบานและ Godzilla vs Megalon ในส่วนนี้จะเป็นหนังสั้น เรื่องราวจะเริ่มขึ้นในถ้ำใต้มหาสมุทร ซากของไกแกนเล็กซ์วางติดอยู่กับสายไฟหลายเส้น เพื่อดูดพลังงานสีแดง แล้วถ่ายโอนไปยังพื้นที่ในกำแพงที่ปกคลุมไปด้วยเงา ในขณะที่หญิงสาวลึกลับที่น่าจะเป็นชาวซีโทเปีย ชูหินแกะสลักขนาดเล็กขึ้น และบอกกับเมกาลอนเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่บนพื้นผิว หลังจากที่ก็อดซิลล่าปรากฏตัว ชายคนหนึ่งได้ถ่ายทอดสดจนไปเจอกับหญิงสาวที่รายล้อมไปด้วยทหารหลายคนกำลังเล็งปืนมาที่เธอ จากนั้นเธอได้ยกมือขึ้นในขณะที่จับหินแกะสลัก จากนั้นได้มีแสงปรากฏออกมาทำให้ทหารล้มลง หินนั้นเปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้น และพื้นก็สั่นสะเทือน อาคารหลายหลังพังทลาย เมกาลอนปรากฏตัวขึ้นจากพื้นดิน และส่งเสียงคำราม ก่อนที่จะยิงเนปาล์มใส่รถถัง และเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่รอบๆ เมกาลอนยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ก่อนที่จะบินไปยังตำแหน่งของก็อดซิลล่า ต่อมาในตอนกลางคืนก็อดซิลล่ายังคงเดินต่อไปโดยไม่มีใครขัดขวาง จากนั้นก็อดซิลล่าเงยหน้าขึ้น มองศัตรูที่กำลังบินมา ในขณะที่เมกาลอนระดมยิงไปที่ก็อดซิลล่า เพียงไม่นานไคจูทั้งสองได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นการต่อสู้ของสองไคจู หลังจากที่เมกาลอนได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าและกำลังจะพ่ายแพ้ หญิงดังกล่าวได้ยืนต่อหน้าเมกาลอนและยกหินขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของเธอเปล่งประกายแล้วหายไปในแสง เมกาลอนลุกขึ้นยืน มันกางปีกและประกอบสว่านเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นสว่านขนาดใหญ่ จากนั้นจึงได้บินเข้าไปหาก็อดซิลล่าและทำการเจาะเข้าไปในเนื้อ ขณะที่เมกาลอนคำราม ก็อดซิลล่าก็ปล่อยอะตอมิกสีขาวออกมาเพียงครั้งเดียว ทำให้เมืองที่อยู่บริเวณนั้นเกิดการระเบิด และแยกเมกาลอนออกเป็น2ส่วน เป็นการจบเนื้อหาในภาพยนตร์ ใน Godzilla vs Megalon เมกาลอนสามารถบินไปในอากาศด้วยความเร็ว3 มัคเจาะผ่านพื้นดินด้วยความเร็ว3 มัคเช่นกัน นอกจากนี้มันยังใช้ขาที่เหมือนสปริงเพื่อกระโดดให้สูงขึ้น ในวิดีโอเกมของ Godzilla การบินของเมกาลอนจะแตกต่างจากรูปลักษณ์ในภาพยนตร์ เนื่องจากไม่สามารถบินได้เป็นระยะเวลานานอีกต่อไป และสามารถใช้ปีกเพื่อลอยตัวได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่จะบินเต็มรูปแบบในภาพยนตร์สั้นเรื่อง Godzilla vs Megalon ในปี 2023 Beast Killer Light Ray เมกาลอนสามารถยิงลำแสงคล้ายสายฟ้าสีเหลืองออกมาจากเขาที่ถูกเรียกว่า Laser Beast Killer Beam หรือ Beast Killer Laser Beam โดยเขาของมันจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองก่อนที่จะยิง ส่วนใหญ่แสดงให้เห็นโดยใช้ฟุตเทจสต็อกลำแสงแรงโน้มถ่วงของคิงกิโดราในมังงะเรื่อง Godzilla King of the Monster ปี 1992 ลำแสงเลเซอร์ของเมกาลอนแสดงให้เห็นว่ามันมีพลังมหาศาลสามารถจัดการกับบิโอลันเต้ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว ใน Godzilla Destroy All Monster Melee อาวุธนี้เรียกว่า Lightning Bolt ในขณะที่ Godzilla Save the Earth เรียกว่า Horn Lightning ในภาพยนตร์สั้นเรื่อง Godzilla vs Megalon ปี 2023 ลำแสงเลเซอร์ Beast Killer ของเมกาลอนดูเหมือนจะยับยั้ง Godzilla ในขณะที่มันกำลังจะโจมตี ทำให้ Godzilla หยุดปล่อยลำแสง บางแหล่งเรียกการโจมตีนี้ว่า Assassin Laser Napalm เมกาลอนสามารถผลิต Fire Geothermal Napalm แปลเป็นไทยว่ากระสุนความร้อนใต้พิภพเนพาล์มโดยเจ้ากระสุนนี้จะปล่อยออกมาทางปาก โดยสังเกตจากเขาของมันจะเริ่มเรืองแสงเป็นสีเหลือง เมื่อเตรียมยิงกระสุนสีแดงเหล่านี้ ในมังงะเรื่อง Godzilla King of the Monster ของโคดันชะ มันได้ปล่อย Geothermal Flame Napalm ซึ่งปรากฏเป็นลูกไฟ ใน Godzilla Great Monster Battle ท่าพิเศษของเมกาลอนคือ High Temperature Geothermal Napalm ซึ่งกินเวลานานกว่า กว้างกว่า และสร้างความเสียหายมากกว่าปกติ ใน Godzilla Domination พวกมันมีลักษณะคล้ายก้อนหินที่ถูกเจาะ และจะระเบิดก็ต่อเมื่อมันติดกับตัวของศัตรู ใน Godzilla Destroy All Monster Melee และ Godzilla Save the Earth เรียกท่านี้ง่ายๆว่า Napalm แหล่งข้อมูลอื่นเรียกการโจมตีนี้ว่า Napalm Bomb ในภาพยนตร์สั้นเรื่อง Godzilla vs Megalon กระสุนเนปาล์มของเมกาลอนมีลักษณะเป็นลูกดอกสีแดง พวกมันมีพลังมากพอที่จะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ Drill Arm เมกาลอนมีอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายสว่าน ซึ่งสามารถใช้ในการต่อสู้แบบประชิดตัว หรือรวมกันเป็นสว่านแบบหมุนได้ ซึ่งช่วยให้มันสามารถขุดดินลงไปได้ เรียกว่า Double Drill ใน Godzilla Great Monster Battle ในวิดีโอเกม มือสว่านของเมกาลอนสามารถจับวัตถุและไคจูได้ ใน Godzilla Destroy All Monster Melee และ Godzilla Save the Earth เมกาลอนสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าสีม่วงออกมาได้ ทำให้เกิดการเจาะพลังงานอันทรงพลัง ในภาพยนตร์เรื่องสั้น เมกาลอนใช้มือสว่านของมันเพื่อสร้างคลื่นกระแทก เมื่อตกลงบนพื้น จะมีพลังมากพอที่จะปรับระดับพื้นที่ของเมืองที่มันและก็อดซิลล่าต่อสู้กัน หลังจากที่ได้รับการฟื้นฟู เมกาลอนจะรวมแขนสว่านเข้าด้วยกันทันที เพื่อสร้างสว่านคล้ายหอกขนาดใหญ่ และบินตรงไปที่ก็อดซิลล่าเพื่อพยายามเจาะเข้าไปที่หน้าอกของมัน แม้ว่าการโจมตีจะล้มเหลว แต่มันก็ทำให้เกิดรอยไหม้ขนาดใหญ่บนหน้าอก ความสามารถทางกายภาพ นอกเหนือจากแขนสว่านแล้ว เมกาลอนยังใช้เขาและการเตะอันทรงพลังในการต่อสู้ประชิดตัว ใน Godzilla Domination มันมีหางที่ยาวพอที่จะฟาดฟันศัตรู แม้ว่าตัวของมันจะไม่ค่อยได้ปรากฏตัวให้เราเห็นในภาพยนตร์ แต่มันจะมีบทบาทอย่างมาก ทั้งในเกม คอมิก และมังงะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย 1. เมกาลอนยังเป็นหนึ่งในไคจูไม่กี่ตัวที่ไม่ได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Godzilla Final Wars รวมถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ โดยจะมีตัวอื่นอีกเช่นกันที่ไม่ได้ปรากฏตัวเช่น กาบาลา เจ็ตจากัว และไททันโนซอรัส 2. แม้ว่าจะเป็นไคจูที่มีถิ่นกำเนิดบนโลก แต่เมกาลอนมักจะเกี่ยวข้องกับไคจูเอเลี่ยนตัวอื่นๆ เนื่องจากการที่เข้าร่วมกับไกแกนและบทบาทของมันในฐานะศัตรูของก็อดซิลล่าโดยเหตุนี้จึงถูกมองว่าเป็นพันธมิตรของผู้รุกรานจากต่างดาวในการปรากฏตัวในวิดีโอเกม 3. ไคจูที่ปรากฏตัวใน sequence เปิดของ Godzilla The Series มีชื่อว่าเมกาลอน 4. คุมองก้าเวอร์ชัน Godzilla Singular Point ได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากเมกาลอน โดยผสมผสานกรงเล็บและลักษณะใบหน้าเข้าด้วยกัน เป็นการนำไคจูทั้ง 3 ตัวที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เช่น คามังกา เฮเนงกา และเซนบุงกานำมารวมกัน และนี่ก็คือแฟ้มของเมกาลอน ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทางเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ทางช่องเราจะมานำเสนอ หรือใครใจดีสามารถ donate มาได้เป็นค่าเครื่องดื่มร้อนๆ ให้เป็นกำลังใจสำหรับแอดได้นะครับ และวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ